สวัสดีครับ วันนี้มา อัปเดตผลงานครับ วันที่ ยี่สิบหกนะครับ เป็นงานผลงานลำเหล็กท้ายไม้ประดู่นะครับ ก็ ขอบคุณครับที่ไว้ใจและโอนเงินมาให้และรอนะครับ ก็ถึงแม้อาจจะช้าบ้างติดขัดอะไรนิดหน่อย ผมก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีก ผมก็ ส่งให้ ส่งให้ ครับผมไม่ต้องกลัวครับ ได้คือได้นะครับ ก็ ผลงานจะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวลำเหล็กนะครับอ่ะนี่นะครับ มีขาจับกล้องอะไรด้วยท้ายไม้ประดู่นะครับอ่ะ นี่นะครับ ดูนะครับท้ายไม้ประดู่นะครับประดู่แดงนะครับตัวนี้ก็ อาจจะมีรอยเป็นไม้บ้านเก่าที่เขาตกมันไม่ใช่ปัญหานะครับ ถ้าเราไม่ได้เอา ไม่ได้เอางานพันท้ายยิงนะครับ นี่ครับ ยิงของจริงครับสู้ยิงครับสู้ยิงอยู่ข้างด้านล่างนะครับยิงนะครับ เราไม่ได้เอาพันท้ายยิงนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ นิดหน่อยครับ ไม่ได้เอาพันท้ายยิงอยู่แล้วครับผม นี่นะครับอ่าอันนี้ท้ายไม้ประดู่ส้มนะครับส้มจี๊ดนะครับอ่า งานไม้ประดู่ส้มก็จะสี มาประมาณนี้ลำเหล็กนะครับ ราคาตัวนี้นะครับ จบที่ สามพันสามร้อย นะครับอ่า นี่นะครับ เป็นงานนะครับ ประมาณนี้นะครับ ท่านที่สนใจติดต่อสั่งงานแล้วรอนะครับ แล้วก็ลบ บอกอย่างนะครับ เวลา ดึกๆห้ามโทรมาครับ และกับตอนที่เวลา สาวๆนะครับ ถ้าจะโทรมาผมหาผมอีกทีหนึ่งก็ ประมาณสักสิบโมงนะครับ ขอเวลาทำงานนิดนึงหรือว่าพักผ่อนสมอง หน่อยนะครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ ไม่ต้องกลัวครับ วันนี้ยี่สิบหกนะครับอ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ผลงานลำเหล็กนะครับ ราคา สามพันสามร้อย นะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านที่สนใจติดต่อมานะครับ รบกวนนะครับ ให้ ถ้าอยากดูรูปเต็มๆก็ รบกวนนะครับ เข้าเอาเบอร์ผมเนี่ยเข้า ไอ ดี ไลน์มานะครับ ก็ถ้าผมโทรไม่รับก็เอาเบอร์ผมนะครับ เข้า ไอ ดี ไลน์มาหานะครับ อ่าบางครั้งผมก็ไม่มีเวลาได้รับสายใครครับ ต้องขอโทษด้วยเนาะ อ่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะส่งให้นะครับ ก็สนใจติดต่อมาได้นะครับ ก็ ต้องขอบคุณนะครับ ที่ไว้ใจผมมาตลอดนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ ได้คือได้ส่งคือส่งนะครับ อาจจะช้านะครับ ขอบคุณครับ